What, what, what's your name? Don't you play this game? You from another land, got you like it's contraband. Tell me what's your name? Don't you play this game? You from another land, got you like it's contraband. She hit me up like what you need. I got houses in the trees, I got shit you never think that people.
สวัสดีครับผม ผมบี้เฟลเลซิ่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอารถ xmax สามร้อย มาให้ดูกันครับ ซึ่งที่จอดอยู่ด้านหลังคันนี้ของผมแล้ว แต่เรามาดูกันครับว่ารถคันนี้เดินระบบเบรกใส่ปั๊มอะไรไปบ้าง แล้วก็ชุดเครื่องคันนี้เป็นชุดลูก แปดสิบสอง ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่ามันมีอะไรบ้าง ทำไมรถคันนี้ราคามันถึงเกินครึ่งล้าน เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าทั้งหมดทั้งคันที่อยู่ตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะเจาะลึกรายละเอียดให้ดูกันครับ รอชมได้เลยครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับ xmax คันนี้ xmax สามร้อย ซึ่งราคาไม่ได้ สามร้อย นะครับ ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามีรถดีๆอีกหลายคันมาให้ดูกันครับ ตั้งแต่รถป๊อปยันตัวพันซีซีครับ Finracingbike ครับ มีดีเสมอครับ รอติดตามได้เลยครับ
You never think that people ever really see. Hit me up like what you need. I got houses in the trees. I got shit you never think that people ever really see. Yeah.